นางไม้และภูตในความเชื่อไทย ในความเชื่อของคนไทย นางไม้เป็นจิตวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ โดยเฉพาะต้นไม้ที่มีอายุยืนนาน เช่นต้นไทรต้นตะเคียน หรือต้นยางนา นางไม้มักถูกมองว่าเป็นผู้หญิงที่มีความสวยงามและมีเมตตา แต่ก็อาจมีอารมณ์แปรปรวนได้เช่นกัน การเคารพและให้เกียรติต่อนางไม้จึงเป็นสิ่งที่พึงกระทำ เพื่อความเป็นสิริมงคลและหลีกเลี่ยงภัยอันตรายบางครั้ง ผู้คนจะนำผ้าสีต่างๆ ไปผูกไว้ที่ต้นไม้เพื่อแสดงความเคารพและความศรัทธา นอกจากนางไม้แล้ว ยังมีภูประเภทอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ เช่น รุกขเทวดา ซึ่งเป็นเทพที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ มีหน้าที่ปกป้องรักษาป่าไม้และสรรพสัตว์ รุกขเทวดามักมีฤทธิเดชและสามารถให้คุณให้โทษได้ การบูชารุกขเทวดาจึงเป็นที่นิยมในหมู่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ป่า บาย เพื่อความคุ้มครองและขอพรให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ การเซ่นไหว้มักประกอบด้วยอาหารผลไม้และเครื่องหอม ความเชื่อเรื่องนางไม้และภูตมีความเชื่อมโยงกับพิธีกรรมต่างๆของไทยเช่น พิธีบวงสรวงต้นไม้ใหญ่ก่อนที่จะทำการตัดโค่น หรือพิธีฝนจากรุกขเทวดา พิธีกรรมเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ และความเชื่อว่าธรรมชาติมีจิตวิญญาณ ยาการทำลายธรรมชาติจึงถือเป็นการลบหลู่จิตวิญญาณเหล่านั้น และอาจนำมาซึ่งภัยพิบัติ ปัจจุบันความเชื่อเรื่องนางไม้และภูยังคงมีอิทธิพลต่อสังคมไทย แม้ว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะมีความก้าวหน้าไปมาก แต่หลายคนก็ยังคงให้ความเคารพและระมัดระวังในการปฏิบัติต่อธรรมชาติ การอนุรักษ์ป่าไม้และสิ่งแวดล้อม จึงเป็นสิ่งที่สำคัญไม่เพียงแต่เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจเท่านั้น สบาย แต่ยังรวมถึงการรักษาจิตวิญญาณ และความเชื่อที่สืบทอดกันมาอีกด้วย เย็นสบาย เรื่องเล่าเกี่ยวกับนางไม้และภูตมักเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสันติ การเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และการรักษาศีลธรรมจรรยา สบายะ การทำลายป่าไม้หรือการกระทำที่ไม่เหมาะสมเหมาะสมอาจจะมาซึ่งการลงโทษจากนางไม้หรือผู้ที่ปกปักรักษาป่า เยะ การรักษาความสมดุลระหว่างการพัฒนาและความยั่งยืนจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้เราสามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน